บ่ได้
อาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับพบพอกันอีกแล้วย่ำช่วงดึกๆครับพี่น้องครับ เวทีเปิดเผยเป็นคลิปแรกแขกมาเหรอ
ยัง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 
มาท่านฮะ
เห็นบ่ทันให้เปิดเผย
พี่ลูกพี่
แม่น
เวทียังไม่ทันได้เปิดเผยครับพี่น้องครับเปลี่ยนหันกล่องมาทางพี่ครับบางหันบ่เอาครับ
แม่น บ่ได้เด้หันบ่ได้ได้ตีฉากอุ๊ยตีฉากตีฉาก
ติดฉากบ่
อุ้ย
บ่ได้เด้อพี่
ได้บ่ได้
โอ้ยติดฉากคนนะ
ได้ยากเนาะ ได้ยากแล้ว ได้ยาก อือ
บางช่วงบางหันนี้เข้ามาถ่ายคลิปผมได้เมื่อฉีดยา รอบหนึงล่ะปวดเอว
ไปหยัง ไอ้ก็ได้เมื่อคือกันยังเสียอือ
เอียงนี่แม่งทั้งเอียงยันถือยันถือฉากเอียง
ไอ้ก็ได้เมื่อฉีดคือกันซะนี่
นี่
ปวดคอ
โอ้ยเอียงข้างจริง
อือ แม่นแหละเอียงจังซี่
เฮ้ยผู้สาวทางไหนอ้ายภาพผมไปเบิ่ง
ใส่ดูนี่
สาวญี่ปุ่นคือว่าสาวญี่ปุ่น
อู้ดีบ่
นี่ว่าสาวญี่ปุ่นน่ะ
อู้นี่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 
ปาดฮัลโหล
ありがとうございます
ฮะ
ありがとうございますฮะ
ข้าวต้มมัด เอาไปยังข้าวต้มมัดฮะ
บ่แม่น บ่แม่นข้าวต้มมัด
มาจากไหนก่อน
อืมมักมักน้องมักนั่งมาเออ
ไอเตมัดไอเต นี่
ありがとうございます
ฮะ
ありがとうございます
บ่กินเอาบ่กินปลาทูตัวแม่ว่าซั่นคือสิฮู้ว่าตัวผู้ตัวแม่วะ
<laughs> ไม่จะไปหุ่นจักว่าตัวผู้เงือตัวแม่เนาะ
เออเบิ่งจังไหนจังฮู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่
โอ้ย
ฮะ
เบิ่งจังไหนจังฮู้ว่าปลาทูตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวหูมันจะไม่ค่อยเหลื่อมมาใดหนังท้องมัน
เฮ้ยบอกไทยกับเป็น บอกไทยก็เป็นอยู่เนาะเห็นว่ากัน
เว้าลาวเว้าลาว
นี่
เว้าลาวก็เป็น
โอ้ย
สมัยใช่สุดแล้ว
ฮะ
เขาเสียงสงสารสงสารอย่างไร
มาแต่
โอ้บ่มีข้าวสาร
ผมมีข้าวสาร
เออบ่มีข้าวสาร
เอาลองกินข้าวสารนี่ติตอนกินคือไก่ติติลูกพี่
เออ จอดกินคือไก่นี่ติครับ
บอหนังปลาทูน่ะนะคันตัวผู้มันบ่เหลื่อม
โอ
อ๋อ
แต่ว่าตัวแม่มันสิเหลื่อมคัก
้
โอ้เราเว้าให้พร้อมแปลให้นำ
ปาด
เออแปล
เออ
ผมบ่เคยเรียนแต่ว่าผมคือฟังภาษาญี่ปุ่นเข้าใจปะ
เขาแปลให้แหม
นี่มันแปลอะไรเตียงมันโอ้ย
เออ เออเอาต่อเอาต่อเอาต่อ
มันจะไปสงสารสงสารสงสารขี้กันขี้กัน
ไปกระสร้างกระสร้างว่าซั่นปานนี้เฮา
ตั้งบ่
เออ
โอ้ยโอ้ยน้อง
เมื่อยดิ
ถ้าจะ
ว่าน้องได้บ่
ฮะเอาย่องก็ดอกเว้ย
ยังไงวะย่องย่องย่อง
ย่อง
เมีย
ย่องย่อง
ก่อน
ก็ลืมย่องมาหัน
ย่องย่องลืมลืมเห็นตัว
เออย่องนั่นนี่
จะเป็นผู้ดีผู้งามผู้จบผู้งามเนาะ
อุ้ยตายอุ้ยตายบ่อุ้ยตายบ่
คือสุกแห้งเท
เอากะว่ายองแหม่
ย่องบ่แม่นย่อง
กะว่ายองแหม่
ย่องย่องว่าแม่นย่อง
กะว่ายอง
<laughs>
เอาขอโทษเขาเด็กยินว่ายอง
อาด
เขาเด็กยินว่ายอง
อันนี้แดนเซอร์บ่ครับ
แดนแดน
อันบอกค่ะ
ฮะ
อันเฮ็ดที่จริงก็เฮ็ดเวทีน้ำเพิ่นล่ะค่ะ
บ่แม่นแดน
แต่ว่ามาสอบน้ำเพิ่นเพื่อ
พี่โอ้
กูว่าแล้วเฉพาะมันแต่งชุดคือแดนไหม
ไว้ โอ้ยนะ
<laughs> แดนใด
แดนไกล
<laughs>
แดน เออ
ยอง
ปาดเดี๋ยวอัน ให้ถามเป็นภาษาญี่ปุ่นนะต่อครับ
อ่ะถามหน่อยไปถามไหมฮะ
อ่า มันคือได้ขับฟันจากใส่สูทแบบนี้
บ้างไหน บ่
เออ
โอ้ยเหยียบเหยียบ
มันยังเย็ด
มันเหยียบของพื้น
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอายายถือถือ
โอ้ยเขาเศร้าแล้วเขาเศร้าแล้ว
ได้อยู่บ่โอ้เดี๋ยว
เขาเผย
ถามไหมโอ้ทำไมต่อจ้าจ้า
อ๋อจะมาจ้าจมน้ำหน้าจมน้ำหน้าพะนะ
บ่ไอ้ใส่อะไรถามไหมถามไหม
อ่า เอาสิมันสิมันสุดสุด
พ่อพ่อพ่อ หันมานี่
บอบอบอ
ลิฟลินลิฟลิน
ฮะ
ลิฟลินลิฟลิน ลิฟลิน
เหยียบตีนเขาว่าเหยียบตีนลูกแม่เหยียบตีนเขานั่น
บอบอลิฟลินลิฟลินลิฟลิน
กิฟฟารีนกิฟฟารีน
เออเจ้าขายกิฟเฟอริน
ใส่กิฟฟารีน
ลิฟฮะ
เจ้าขายกิฟเฟอริน
ใส่
ลิฟแล้วเขาเรียกว่าอย่างเกาะ
โอ้
โอ้ย
บอ
ภาษาญี่ปุ่นไม่อดว่าหยังเกาะพะนะวะ
อย่าพากันซูมเพิ่น
ลูกพี่
ไปยังไปยัง
หลาย อย่าซูม
ทำไม
อยากล้อ
โอ้ย
ภาษาญี่ปุ่นจะได้จังว่าว่าหยังเกาะจังสั่น
ดังล้อ อย่าซูมเพิ่นหลายดังล้อ
โอ้ยว่าหยังเกาะพะนะวะ ภาษาญี่ปุ่นจะได้จังถามกันว่าว่าหยังเกาะว่ากันพะนะวะ
เพิ่นว่ายาซูมเพิ่นหลายดังมันล้อ
โอ้ย
ไง
โอ้ยคนไทยนี่แหละจ้า คนไทยนี่แหละจ้า
คนไทย
ให้นี่จ้า
คนไทยจ้าคน
แต่ว่าเจ้า
ไปหาขวามเงอ
ไทยจ้า
แต่พ่อแม่นน่ะแม่นเนาะ
คนไทยจ้าคนไทย
นี่ว่ายาซูมหลายดังมันล้อ
เออแต่พ่อสวัสดีครับผม
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้า
ไม่อยากได้เสือลายนี่เนาะ
ไปยัง
นี่แต่ทหารพันศึกนี่
โอ
ว่ายัง้เกาะพนาพันถามกันโอ้ย
เปลี่ยนของเขานั่นนี่เขา ตาย
มาได้แท้
ลูกปืนไม่น้ำเด็ดทหารผ่านศึกเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่
พี่น้อง
เข้ามานั่งอยู่เลย
น้อง
ซ้ำไหน
ซ้ำนี่ด้วย
ซ้ำเนี่ย
แม่น
เอาไทยตะโดนโดนบุตรเนี่ย
แต่เทละบัวแล้ว
ช่วงนี้งดดราม่านะคะ
ทายเทละหยอดเทละหยอดเทละหยอดมาไหม
เอาไอ้ หน่อยใจได้บอกจังสีนี่
ไม่ยังอ่ะ
ไทยเข้าแป๊บเดียวอ่ะลงลงคลิปลงคลิป
เนี่ย
อัน
มาถ่ายนางเอกจะไหนถ่ายขากถ่ายเนี่ยเสีย
น้อยใจ
เอา
ตาย สิบสี่
เอา
เออ
สิบนาทีก็บ่ลงคลิป
เอา
เออ
มาถ่ายลูกถ่ายเต่าแป๊บเดียวก็ลง
ว่าไปละ
ขอขอบคุณพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสามเปิดวงสาวหน่อยเพชรเบิดแพงครับ
นั่น
เออวันที่ยี่สิบเอ็ด
ง่วงง่วงเด้ง่วง
เออเอองัว
ง่วง
พ่อพ่อพ่อใส่ดอกก็แม่นางไม่ได้คือว่า
โอ้นี่บอกงัว
บ่อัน
จะมาสี
บ่อันพ่อที่บอกว่าเพิ่น
วันที่แจกงัว
แจกง่ว
อ๋อติ
เออ
แจกง่ว
อันนั้นมันแจงหัวแจงหัวมันสีสีมันหนา
บ่พ่ออธิบายอีหล่า
หนาคือหัวมันนั่น
เพิ่นแจกง่วหาตู
มันบอกสู่ฟัง มันบอกใจกล้องผมได้เดี๋ยวนี้
แม่นแจก
อันนี้เขาหนาคือปลาแข็งเขาไม่ได้หนาคือหัวแล้ว
บ่แม่นพ่อบอกใส่กล้อง
เออ
แจกง่วซั่นเด้
เออ
เออ
ง่วจักตัวก็ฮะดิ
ห้าตัว
แม่นง่วหาตัวเด้ออีหล่า
คือหลายแท้
แต่ว่า
มันไร
ง่วหน่อยง่วใหญ่
งัวใหญ่เติบ
เออง่วใหญ่เติบได้ล่ะง่วง่ว
เออ
ง่วใหญ่เออ
วันนี้
ฮะ
จักรยานไฟฟ้า
จักรยานไฟฟ้า
ห้าคัน
ขี่บ่เป็นหรอก
ถีบก็ได้บ่ถีบก็ได้แล้วแต่
เออแต่ว่าจักรยานไฟฟ้า
ว่างได้ลูกพี่
ถ้าสมมุติว่า
ว่างได้
มีไฟนี่บ่ได้ถีบเลยถ้าบ่มีไฟนี่ถีบเลย
บ่ได้ แม่นครับ
ได้ถีบเลยมีไฟ ถ้าบ่มีไฟได้ถีบเลย
ครับ
เพลงหยังวะเพลงหยังวะเพลงหยังวะ
เพ่งมาแล้ว
ลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เพลงหยังวะ ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
โอ้ยบ่แม่น เพลงอะไรแม่ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงไหม
แม่นอยู่บ่ไอ้
บ่แม่นก็ว่าแม่นเราไปยังเดี๋ยวนี้ยูทูบเพิ่นบ่รู้จักดอก
ตัดตัว
ต้องตาเหลือก
คันเฮาตัวเพิ่นว่าศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเพิ่นก็เชื่อเฮาตัวเนาะ อับฟาดพี่น้องฟาด เฮ้ยเฮ้ยเต็มเวทีอาญะครับแดนแดนเซอร์หลายครับพี่น้องครับ ป้าฮะ อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องผู้สนับสนุน ไอ้ไอ้ รูปเจ้าไหม ก็เอารูปเจ้ามาติดเตะกันครับผมครับเนี่ย ก็เอารูปเจ้ามา ติดเตะกันครับผมครับเนี่ย ป้า เออเอา ป้าดพี่น้อง เบิ่งบ่ออกว่าผู้ใดเป็นไผ
โตโตโตสองข้อ
เดี๋ยว อีกคนอีกนะสองคนสองคน
สองข้อแล้วดิ
สองคน
เดี๋ยวพื้นที่ครับทางไหนเดี๋ยวพื้นที่ครับ
อันหนาไปทางคุณผู้นั่นน่ะ ไอ้เฮ้มาแล้วปาดโทษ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  มารอตายแท้ สองคนนั่น
แยกก็ออกเลยพี่
จากผู้ใดเป็นผู้ใดวะ ก็ได้
จังไหนตัวได้วะตัวยืนได้วะ
ฮะ ได้แล้วนะ แยกบ่ออกหมดว่าหัน
หอมแอมไปไหนวะ
<laughs> ออกเมื่อแล้ว
ฮะ
ออกเมื่อแล้ว โอ้
ลูกนี้น้ำเนี่ยไง
อาด
ฮะนี่
หนาบังเล็กหมดเลย <laughs> เล็กบังหนา เออเบิ่งปิ้น ซีรีส์เกาหลีปะนะ อ่าตะลุนโดนหมดแม่ ไอ้ โอ้ขอเสียดายรวบสุดสีม่วงกว่านี้วะ
ไม่อันนี้ไม่ติดแล้ว
ฮะ
อันนี้ไม่ติดแล้ว แค่นั้นแหละ
เสียดายสุดสีม่วงเด้วะ ปาดข่อยก็ได้ติดข้างรถตัวนี้แม่ ฮะ เจ้ากันนั่นเด้
อยู่ไหน
นั่นเด้
โอ้เออเออโอเค เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เจ้าจิบ่คิดอยากเอียงเฮากับมีล่ะดิผมก็ได้ติดหลายอันแต่ลูกพี่ พี่พี่น้องครับ อันนี้พี่เขมกมลชัย ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ ป้าก็เจ้าคือหูจักเฮ็ดแต่ว่า บ่ได้ส่งรูปให้เพิ่นดอกพี่น้องลืมแต่ว่าเขาจะไปค้นหาเอาในอินเทอร์เน็ตมันก็เลยได้ขี้ไล่จักหน่อย นั่นพี่ เขาบ่ได้ลืมส่งลงลืมส่งรูปให้เพิ่นมันก็เลยได้เอารูปนั้นไป เขาจะไปค้นเอาในเน็ตมันก็เลย บ่คือเฮาปานใด
สงสัยสงสัย
ก็เลยบ่บ่รอปานใด แต่ว่าก็ใครเติบอยู่ดอก แต่ว่ารูปนี่มันเก่าหลายเติบแล้วนึง
เอาอีหยังวะพี่หลายแต่เอาไปเอามา
รูปเก่าอะไรล่ะจำไม่ได้ว่าอันคลิปใดเป็นคลิปใด
เออตายขยกขยักไปวะ
<laughs> โอ้ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กันล่าพี่น้องเพื่อนสำนีก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไหน พอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมครับวันที่ยี่สิบเอ็ดปล่อยเพลงใหม่ บอสโจยมนินทร์นะครับหักสาวข้าวแม่ครับวันที่ยี่สิบสามเปิดวงสาวหน่อยเป็นแพงครับ มวลเซือนโฮเซลน้ำกันเต็มที่ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ